ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดร.พงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย pps Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ ช่วงช่างคุย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่างมันส์ค่ะ กับมะเหมี่ยวไอรินค่ะ
ครับแล้วก็ผมหนึ่งพงษ์ธรครับ
ค่ะ เย่กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับเราสองคนทุกวันอาทิตย์เวลาบ่าย2โมงตรงที่สทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาอยู่ในธีมเรื่องของความรักความรักกัน ซึ่งคำถามเดี๋ยวถามตั้งแต่แรกเลยดีกว่านะคะพี่หนึ่งเพราะเรามีคำถามมาเตรียมไว้ละ
ครับผมเดือนนี้เรา ใช่แล้ว
คำถามให้พี่หนึ่งถามเขาดีกว่าค่ะ
ถามว่าอะไรครับ
ถามคุณผู้ฟังเลย พี่หนึ่งอยากจะถามคำถามอะไรวันนี้
เนี่ย ครับผมเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นเดือนแห่งความรักนะครับเราก็เป็นธีมแห่งความรักทั้งเดือนเลยนะครับ
ค่ะ
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้เราจะถามว่า เรือนหอในฝันของคุณเป็นแบบไหนครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีคนร่วมเรือนหอแล้วหรือยัง
อ๋อเรือนหอในฝันของคุณเป็นแบบไหนแล้วมีคนร่วมหอแล้วหรือยังนะคะก็ส่ง
คือ ครับ
SMS นะคะ เข้ามาที่ 4838106 ค่ะ
ครับ
4838106 มาลุ้นกันต่อ
ครับแล้วก็ ครับเพื่อลุ้นเสื้อ วิศวกรที่ดี5ตัวสุดท้ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ลุ้น iPad กันต่อไปนะคะ
ครับก็พอเมื่อเราแจก5ตัวสุดท้ายนี้แล้วเนี่ยเราก็จะ รวม60ท่านที่ได้ไปแล้วเนี่ยมา จับรางวัลครับเป็นวิศวiPad
ค่ะ
1เครื่อง
ค่ะ
คาดว่าจะจับภายในเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละครับจะแจ้งให้ทราบอีกทีอาจจะจับอาทิตย์หน้าเลยก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
แต่เดี๋ยวจะแจ้งในแฟนเพจของเราครับแจ้งแฟนเพจหน่อยดีไหมครับ
ได้ดีค่ะ ดีเลยค่ะ ไปติดตามกันได้ที่แฟนเพจช่างมันส์นะคะ มีสอเสือกลัน แล้วก็เช่นเคยในช่วงช่างตอบค่ะ อาจารย์ thanate วีระศิริ วันนี้ใครมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องบ้าน อาจจะเข้าธีมความรักกับเราก็ได้ แต่
อืม
บ้านร้าว หรือว่าแบบว่าอยากสร้างเรือนหอ อยากปลูกเรือนหอ อยากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็โทรเข้ามาถามที่ 021266106 ค่ะ มาถามได้กับอาจารย์ thanate นะคะ เปิดสายกัน
ครับ
แต่ว่าอาทิตย์นี้ก็ไม่ใช่ทั้งอาทิตย์หรอก ทั้งเดือนเลยใช่ไหมคะพี่หนึ่ง
ทั้งเดือนครับ
เดือนแห่งความรักแบบนี้ เดือนวาเลนไทน์หวานๆอย่างนี้ เราก็จะอยู่กันแต่เรื่องแบบว่า รักๆหวานๆแหววๆ
อืม
ก็เริ่มต้นด้วย ธีมแรก เริ่มต้นด้วยธีมแรกอันนี้เลยคือเตรียมคู่ปลูกเรือนหอ
เป็นเตรียมคู่ ครับเตรียมพูดเตรียมเรือนหอนะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วพอเมื่อกี้พอน้องไม่หยกพูดถึงคำว่าปลูกขึ้นมาเนี่ยผมเลย
ค่ะ
นึกถึงว่าทำไม เราต้องพูดว่าปลูกเรือนหอนะเราไม่บอกว่าหรือว่าปลูกบ้านเนี่ยประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
จริงๆแล้วสำนวนไทยหลายๆสำนวนนะครับก็พูดถึง คำว่าปลูกเรือนหอไว้นะเช่นเอาอะไรครับนึกออกไหม
อืม จริงๆก็ได้ยินมา
ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่อะไรอย่างนี้ไหมเคยได้ยินป่ะครับ
เออได้ยินได้ยินค่ะได้ยิน
ปลูกอู่ตามใจคนนอนนี้นะครับ
อาอันนี้ได้ยินปลูกอู่ตามใจคนนอนค่ะ
หรือว่าอย่างเช่นปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนทลาย
อืมใช่ๆ
คือจริงๆแล้วสำนวนปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนทลายเนี่ยแปลว่า ถ้า
ตอนหลังเขามาเปลี่ยนใหม่เปล่าคะประมาณว่าแต่งเมียผิดคิดจนตัวตายอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เป็นตัวตาย อ๋อไม่อันนั้นก็ใช่ครับ
อันนี้สำนวนเพี้ยนใช่ไหมสำนวนเพี้ยนมาจากสำนวนแท้ต้นฉบับ
แต่ว่า มันคงไม่เพี้ยนหรอกครับตามยุคตามสมัยอะครับ
อืมอืมค่ะ
สมัยก่อนพอเขาแต่งเมียผิดก็อาจจะเปลี่ยนได้เลยก็ได้ครับเปลี่ยนง่ายกว่าตอนนี้ตอนนี้เปลี่ยนยากไม่เกี่ยวนะครับคือปลูกเรือนผิดจริงๆก็ใช่นะเพราะมันก็คล้ายๆแต่งเมียนั่นแหละมันก็ปลูกเรือนมันก็คงเปลี่ยนเรือนได้ยากครับ
ค่ะ ใช่ๆเพราะเราตัดสินใจไปแล้วอืม
อย่างเช่นคำเมื่อกี้คือบอกว่าถ้าปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนทลายเนี่ยแปลว่าถ้าเกิด
ค่ะ
ทำอะไรไม่รอบคอบเนี่ย ก็จะต้องคิดหนักอย่างนั้นก็แสดงว่าจริงๆแล้วการปลูกเรือนเนี่ยนะครับจะต้อง รอบคอบนะครับ
ค่ะอืม
มีความรอบคอบหรืออย่างเช่นว่าปลูกเรือนแต่พอตัวอย่างนี้
ต้อง อืมค่ะ
ปลูกเรือนแต่พอตัวนี้ก็พูดถึงจริงๆแล้วในเบื้องหลังสำนวนพวกนี้มันก็มี ความหมายบอกอะไรเราอยู่นะครับเช่นว่าปลูกเรือนแต่พอตัวเนี่ยก็คือทำอะไรให้ประมาณตน
ค่ะ อืมใช่
ไม่ประ นะครับไม่งั้นมันจะยังไง
ไม่ทำอะไรที่เกินความสามารถของเราเกินไป
ไม่งั้นมันจะงบบานปลายก็แสดงว่าการปลูกเรือนหอเนี่ยจริงๆต้องคิดถึงงบนะการสร้างบ้านเนี่ยจริงๆคงจะต้องคิดถึง
ค่ะ อืมแน่นอน คือ
งบประมาณมาตั้งแต่โบราณแล้วล่ะครับ
อันนี้น่าจะเป็นสาเหตุสำคัญบางท่านอาจจะฝันไว้ว่าโอ้โฮเรือนหอต้องขอแบบว่าห้องนอน2ห้องนอนนะคะแต่ขอห้องน้ำแบบว่า8ห้องน้ำอะไรอย่างงี้หรือว่าห้องน้ำใหญ่ๆมีอ่างจากุซซี่นะคะมีน้ำตกไหลลงมามีสไลเดอร์จากห้องนอนลงไปถึงสระว่ายน้ำข้างล่างเลยอันนี้คือในฝันแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยอาจจะมีงบอยู่แค่1,500,000พี่หนึ่งว่าสำเร็จไหมคะ
อ๋อ 1.5 ล้านตอนนี้ยังยากเลยนะครับเดี๋ยวนี้ของแพง
ที่ยังไม่ได้เลยเนาะ
ที่ไม่รู้จะซื้อได้
ถ้าไปในกรุงเทพเนี่ยยังลำบากเลยนะคะ
ใช่ เดี๋ยวนี้แพงมากต่างจังหวัดก็ที่แพงครับจริงๆแล้วตอนนี้ถ้ามีเงินที่ไปซื้อที่ไปเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะๆ
ยิ่งถ้าเป็น ตอนนี้จริงๆได้ยินว่าถ้าเกิดเขายิ่งปั๊มเงินออกมานี่นอกเรื่องนิดนึงนะครับ
อืมๆได้เลยได้เลย
ก็ไปซื้อที่แหละครับเพราะเดี๋ยวเราเงินเราจะไม่มีค่าด้วยที่จะแพงครับ
โอ้ที่ก็จะแพงขึ้นอย่างงี้แสดงว่า
ครับไปซื้อที่ไปเลยก็ดีแล้วก็ไอ้คู่ค่อยว่ากันอีกทีเชื่อว่าพอมีที่ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวคู่มาเลย
<laughs> เดี๋ยวคู่ก็มาเองเออ
ใช่เพราะสร้างบ้านไว้สวยหรูนะรับรองสมัครกันเพียบครับผมเห็น
เขาเคยบอกว่ามีให้ครบ3อย่างค่ะอะไรนะคะ
คือ
คอนโด คาร์ แล้วก็
อะไรครับ
Money เหรอไม่แน่ใจอะทำไมอยู่ดีๆก็ลืมคุณผู้ฟังไม่น่าเชื่อ
จะมีไปทำไมล่ะคอนโดคา
อยู่ดีก็ลืม ถ้ามีครบ3อย่างเนี้ยคอ3คอเนี่ยค่ะ
อืมจะมีคู่แน่นอน
คู่มาแน่นอนไม่ต้องไปไหนเลยคู่มาอยู่กับคุณแน่นอน
อ๋อระวังเขาจะเอาของคุณไปนะหมายถึงว่า
<laughs> คู่มาเพราะคอนโดไงคู่มาเพราะคาร์
พอมาเสร็จแล้วตอนไปก็นู่นนะเอาของไปด้วยเปล่าไม่รู้
อืมๆ <chuckles> ค่ะ
นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามีเรื่องอะไรอีกนะ
ปลูกเรือนหออันนี้เดี๋ยวมาพูดก่อนดีกว่าว่าปลูกเรือนหอเนี่ยหลายๆท่านอาจจะได้ยินมาเยอะแต่ว่าก็ยังงงเรื่องความหมายอย่างที่พี่หนึ่งพูดใช่ไหมว่าทำไมเราไม่ใช้คำว่าสร้างเรือนหอแต่ว่าใช้คำว่าปลูกเรือนหอกันแต่ว่าโดยปกติเนี่ยตามสมัยโบราณนะคะการปลูกเรือนหอในส่วนหนึ่งเขาก็เรียกว่า
อืม
เขาเหมียวว่ามันเป็นคล้ายๆกับการแบบสร้างความมั่นใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ของฝ่ายหญิงด้วยแหละว่าคุณจะเอาลูกสาวฉันออกจากบ้านแล้วคุณมีที่อยู่ให้ลูกสาวของฉันหรือยังเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็จะเริ่มจากการมั่นก่อนใช่ไหมคะ
อืม อืมครับ
ทิ้งระยะกันไปเป็นปีๆ2ปีเพราะว่าฝ่ายชายอาจจะมามั่นก่อนไปเก็บตังค์นะคะแล้วก็กลับมาสู่ขอเจ้าสาวสู่ขอผู้หญิงก็ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาจะมีการสร้างเรือนหอกันไปเรื่อยๆพอจนเสร็จสมบูรณ์แล้วเขาก็จะค่อยแต่งงานกันแล้วก็เป็นธรรมเนียมที่คนโบราณเขา แบบว่าเรียกว่า strict เรียกว่าอะไรนะคะเรียกว่าต้องทำเรียกว่าถือนั่นก็คือต้องสร้างเรือนหอให้เสร็จก่อนที่จะแต่งงาน
อืม
นั่นก็เป็นธรรมเนียมเขาที่เขาว่าต่อๆกันมานะคะ
ครับ
แต่ว่าพูดถึงเรือนหอคุณผู้ฟังคะจริงๆแล้วคนข้างๆเหมียวเนี่ยเขาก็มีเรือนหอแล้วทำไมไม่เล่าประสบการณ์ตัวเองล่ะคะพี่หนึ่ง
อืม ประสบการณ์แหละครับก็อย่างที่บอก
ค่ะ
เรือนหอของผมเนี่ยมันเป็นเรือนหอที่เป็นบ้านเก่ามา renovate มันเป็นบ้านเก่าที่ผมที่อยู่มาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
อืม ค่ะค่ะ
จริงๆแล้วบ้านเนี้ย ถ้ามาตอนนั้นก็ดีนะที่ซื้อสมัยที่คุณพ่อคุณแม่นะครับตัดสินใจซื้อไว้ให้
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับไม่งั้นตอนนี้ไม่ต้องอยู่แล้วครับผมคงไปอยู่ตรงไหนไม่รู้เพราะว่า
อยู่คอนโด
คอนโดก็ไม่รู้อยู่ได้หรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ของมันแพงมากครับ
อืม ค่ะ
ตอนอย่าง คือสำหรับบ้านเก่าเนี่ยที่มา renovate เนี่ยจริงๆแล้ว พอสิ่งแรกที่ตั้งต้นในการ renovate เลยเนี่ยเราต้องดูว่า งบประมาณเลยอย่างแรกเลยนะครับ step หนึ่งดูงบประมาณก่อนว่าเรามีงบประมาณ เท่าไหร่กันแน่แล้วจะทำตรงไหนบ้าง
ค่ะ
งบประมาณแล้วก็งบประมาณปุ๊บแล้วก็บอกว่าขอบเขตในการทำที่ถามว่าทำตรงไหนบ้างเนี่ย
อืม
นะครับเพื่อที่จะดูว่ามีปัญญาทำได้จริงหรือเปล่าตามงบประมาณที่ว่าเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ step สองคือพอทราบงบประมาณแล้วก็ ถ้างบประมาณกำหนดขอบเขตปุ๊บเนี่ย step ต่อไปก็คือ
ค่ะ
ก็ไปเดินคุยกับ มัณฑนากรนะครับ
ค่ะ
ว่า จะให้เขาออกแบบเป็นยังไง
อืมค่ะ
ก็คือ ถ้าเรามีความสำหรับเคสของผมนะคือ เราอยู่กับมันมาพอสมควรแล้ว
ใช่ใช่
เราอยู่ในบ้านเก่ามาพอสมควรเพราะฉะนั้นเรารู้มัน ควรจะทำมันมีอะไรที่เราปรับยังไงได้บ้าง
อยู่มากี่ปีคะพี่หนึ่งก่อนจะ renovate
อยู่มา15 ปีมั้ง15 ปีครับ
โอ้ ค่ะค่ะ
renovate แล้วก็ renovate แล้วมันก็ดีเลยนะครับ
อืม
คือบ้านเนี่ยเป็นถ้าเรามีบ้านที่มันน่าอยู่เนี่ยเราก็จะ
ค่ะ
อยู่แต่บ้านเราก็จะค่อนข้างติดบ้านนะครับ
อืมค่ะค่ะ
จริงๆแล้วผมก็จะมันก็จะมีห้องที่เป็นห้อง ลับของเราเนี่ยที่จะชอบมันผมเข้าใจว่าที่บ้านทุกคนจะมีมุ
มุมโปรดเขาเรียกว่ามุมโปรดมุมส่วนตัวมุมโปรดที่ชอบไปขลุกอยู่ตรงนั้นน่ะ
มโปรดใช่ไหม ใช่เราก็ไปคลุกอยู่ตรงนั้นนะประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกสรุปอีกทีงบประมาณ
ค่ะงบประมาณอะ
แล้วก็ เขาต้องเข้าใจตัวเองใช่กำหนดฟังอธิบายกับพวกแบบให้ชัดเจนว่าเราจะใช้ตรงส่วนไหนทำอะไรคือจริงๆแล้ว
คุยกับผู้ออกแบบ ค่ะ ค่ะ
คนมักจะชอบเอาสวยมานำนะแต่สำหรับผมเป็นวิศวกรเนี่ยผมเอาฟังก์ชันมานำก่อนเพราะว่าเอาความเป็นจริงเนี่ยเราต้องอยู่กับมันแล้วเราใช้งานมันยังไง
ฟังก์ชันดีกว่า อืม ถ้าเป็นสายสถาปนิกก็ต้อง form follow function
เพราะว่าสวยแล้วเดี๋ยวไม่รู้มันใช้งานได้หรือเปล่าครับเพราะเอาเข้าจริง
ใช่อ่า
เนี่ยบ้านมันจะ ของจะสะสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดเคยมีบ้านจะรู้ว่ายิ่งตอนอยู่แรกๆก็โล่งสวยดีแต่พอยิ่งนานของไม่รู้มาจากไหนไม่รู้มันเยอะเรื่อยๆ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นอืมครับ
อืมนี่ก็อ่ะสรุปอีกรอบที่หนึ่งก็คือบอกว่ากำหนดงบประมาณก่อนแล้วก็คุยกับผู้ออกแบบแล้วก็หลักๆให้นึกถึง ประโยชน์ใช้สอยนึกถึงฟังก์ชันว่าจะใช้อะไรบ้างนะคะ
ใช่ ใช่ ว่าถ้าเราอยู่กับมันนานๆแล้วจะทำยังไงอย่างนั้นดีกว่า
อืมค่ะเดี๋ยวต่อไปในช่วงเบรก2ของเรานะคะช่างคุยเราก็จะมาถามถึงเรื่องราวประสบการณ์ของการมีเรือนหอเหมือนกันแล้วก็เตรียมตัวยังไงเตรียมคู่เตรียมเรือนหอยังไงกับเป็นนักแสดงตลกชื่อดังนะคะคุณต๋องชวนชื่นนั่นเองค่ะและเดี๋ยวก็มาพบกันในเบรกหน้ากับช่างคุยค่ะ
ครับ ครับ ครับผม
ทุกความรู้เรื่องช่างที่จะมาบอกเล่าทุกคำถามงานช่าง เรามีคำตอบในช่างมันส์โดยดร.พงศ์ธร ธาราไชย และน้องมะเหมี่ยวไอริน สนับสนุนโดย pps Group คุ้มค่าคู่ควรแก่การไว้วางใจ